แต่ช่วงแรกๆแบบช่วงที่น้ามาเป็นจริงๆอ่ะงูก็ประมาณหนึ่งอ่ะไอตอนเป็นหุ่นน้าเน็กที่อยู่กับพี่อ้อมอ่ะอันนั้นเนาะ
หุ่นน้าเน็กมาทีหลัง
แต่อีหุ่นน้าเน็กอ่ะเหมือนปากกว่างูอีก
<laughs> หุ่นน้าเน็กเนี่ยมันคือมันคือ revolution ของพี่เหลือม
เออ
งูเนี่ยมันออกกลางวันเอารายการกลางวันรายการสดมันก็จะมีความแบบ จิกกัด
อ่า
อะไรประมาณนี้ด้วยด้วยเสียงด้วยการแบบว่าสัมบัติสำนวนแต่อีหุ่นน้าเน็กเนี่ยมันคืออัตลักษณ์เนี่ยมันคือเป็นคน
ทำจากเขาหล่อจากเออเออ
ทำกับอ้อม ทำกับอ้อมพิยดาแล้วมันก็จะเป็นเหมือน character คือตาแก่ aggressive ปากเสีย และคิดแต่เรื่องลบมันก็เลยนึกออกไหม character เป็นแบบนั้น
เออ
แล้วก็เมียไว้ให้อ้อมด่าพอ character ของหุ่นน้าเน็กอ่ะมันคือตาแก่
เออ
aggressive มองโลกในแง่ร้ายมันก็เลยทำให้ mindset มันบังคับมึงต้องพูดแต่เรื่องเลวๆมึงต้องปากเลวอ่ะ
อืม
มึงต้องเป็นตัว character ปากเลวแล้วก็เลยพยายามคิดเรื่องเลวๆทุกอย่างอะไรนึกออกไหมเนี่ยแซวปากเขานู่นนี่อะไรเงี้ยแซวพ่อเขาเนี่ยใช่ไหม
เออ
<laughs> แซวพ่อเขาเนี่ยคุณพิสารมนลักอสูร ใช่ไหมพ่อแกเนี่ย เห็นเล่นละครเห็นทำอะไรเลยเนี่ยนั่งเก้าอี้โยกเนี่ยใส่หมวกผ้าไหมเนี่ยออกไปจากไร่ฉัน อะไรเงี้ยก็ ก็แซวกันนึกออกไหมก็อำ
เออเออ
character อำนู่นอำนี่อะไรกันไปอะไรเงี้ยส่วนอีงูในเกมฮอตเพลงฮิตก็มีหน้าที่ก็
เออ
อ่ะด่านักร้องเพื่อสุดท้ายคืออะไรเพื่อให้นักร้องเขาตบเขาตี
เออเออ เด็บ ก็เอออ่าแบบจริงๆอ่ะก่อนที่ก่อนที่มันจะมาลงตัวที่น้าไปอยู่ใต้โซฟาเชิดเองดูมอนิเตอร์เนี่ยจริงผ่านมาหลายเวอร์ชั่นถูกปะ
มันคือการพาดโง่ๆกันเลย
เออ
พาดข้างหลังก่อน พาดข้างหลังก่อนแล้วก็เริ่มมี หลาย process มากมันมันจะมีจังหวะที่แบบมันเคยใช้หลายวิธีคนอื่นเล่น
เออเออ
เพราะว่ากูก็ต้องอยู่ใน โอ บี ไงคนอื่นเล่นแล้วกูพากสุดท้ายกูเลยต้องทำเองเพราะมันไม่ sync
เออ
มันไม่ sync แล้วก็จนมันฝรั่งเลมันมาซื้อสปอนเซอร์เป็นมีเลมีลุ้นมีเหลือมอ่าเป็นช่วง
ไม่ลืมไม่เหลือมอ่ะ ต้องออกมาเบรกสามแล้วตอนนั้นเออ
อ่าออกมาเบรกสาม แต่พอพ้นช่วงมันฝรั่งเลแบบว่าหมดสัญญาปุ๊บทีนี้ออกทุกเบรก ออกทุกเบรกทีนี้ออกชนิดที่ว่ารายการสดเนี่ย สมาพลยังไม่มา <laughs> เปิดสองเบรกนะจำได้ป่ะจำได้ป่ะ
ปกติเขาไม่ค่อยใส่นะ
เออเออแต่เขามีเหตุเพศภัยอะไรบางอย่างใช่ไหมไอ้เปิดไปสองเบรกแล้วไอ้งูนี่เซิร์งอยู่สองเบรกแล้วเออสมาพลยังไม่มา
แกเออแกสคริปต์เดี๋ยวนั้นเป็นนั้นเหลือเปิดรายการนะ
เออเออไอ้แปมทำไงดีวะไอ้แปมก็อ่ะนู่นนี่นะกูก็
นะไปก่อนอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวสักแป๊บพี่ไก่ก็จะวิ่งเข้ามาแล้วเล่นมุกได้รับรางวัลวันนี้เต็มที่เลยครับสิบแปดบาท
เออแล้วก็ <laughs> อะไรเงี้ยเล่นมุกตัวเลขกันไป
เออแต่ไอไอไอเดียที่ว่า เป็นหุ่นที่ แบบ attack ศิลปินอะหรือกัดศิลปินอะ
มันเริ่มมาจากครั้งแรกตอนที่แม่งไม่มีใครทำเลย วันที่ยาย่าหญิงมาแล้วเราก็มีไอ้ตุ๊กตาเนี้ยเราจำได้ว่าตอนนั้นมันไม่ได้มี
อ่าอ่า
action อะไรเลยมันก็จะมีเอ็กต้านั่งใส่ชุดแขกอะ ชุดแขกแบบ
เออ
ไม่เนี้ยไม่เนี้ยบัตร
เป็นเป็นเด็กนักเรียนเป็นเด็กนักเรียนเออ
เป็นเด็กนักเรียน แล้วก็มีเป่าแขกเป่างูแล้วก็เอาเอ็นเนี่ยมาผูกกับปลายปีอย่างเงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ยนึกออกไหมโง่โง่เง่าเง่าไอ้งูตัวนี้เป็นพ็อปพ็อปหนึ่งเท่านั้นเองแล้วสุดท้ายจบรายการเราก็มอบอ่าพี่ไก่เขาก็เล่นมุกอ่ามอบช่อดอกไม้มอบนัชมิลของสปอนเซอร์ใช่ไหม
เออเออเออ เออเออ เออ เออเออ
อ่าแล้วมอบงูนี่ให้ด้วยแล้วกันครับ
เออเออ
จบรายการยาย่าหญิงก็กลับบ้านไปแล้ว ไอ้งูเนี่ยขดอยู่บนพื้นเลย
เออเออ
ไม่เอา
เออ
กูก็เลยแบบว่าอ่าเฮียอ่ะ อาทิตย์หน้านะตอนนั้นกูยังเขียนกับสคริปต์อยู่อาทิตย์ถัดไปก็เลยแบบมันต้องมีคิวเข้าเพลงยาย่าหญิง
เออเออ เออ
ไอ้เฮียเล่นมุกเข้าเพลงยังไงดีวะก็เลยเล่นมุกว่าไอ้งูเนี่ย แม่ง
มาหาแม่
มาหาแม่ ก็อามาก็แบบว่า ก็เป็นอันเนี้ยก็หลบโง่ๆเงี้ยใจร้ายจังเลยเนี่ยไม่มีใครรับกลับไปเลยเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนึกว่าจะได้ไปอยู่บ้านยาย่าหญิงเศร้าจังเลยอ่ะอะไรเงี้ยเงี้ยใช่ไหมปุ๊บปุ๊บเข้าเพลง
<laughs> เออเออ
ไอ้เฮียปรากฏว่า
ติดเออเออเออ
คนมันก็ชอบ คนมันก็ชอบแล้วก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับยาย่าหญิงต้องเข้าด้วยงูตัวนี้ทีนี้เริ่มเหิมเกิม
เออเออ
ก็เริ่ม aggressive ขึ้นเรื่อยๆเริ่ม aggressive ขึ้นเรื่อยๆ
ผู้ใหญ่เขาว่าไหม
แรกๆเนี่ยเขาก็ ตอนแรกตอนแรกมันก็เกินเบอร์เหมือนกันเขาก็มีติ่งๆมาบ้างบอกเบาๆหน่อย
เออเออ
<laughs> บอกเบาๆหน่อยอะไรเงี้ยบางทีก็ ด้วยความที่เป็นรายการสด แล้วมันก็คึกคะนองปากอะไรเงี้ยด่าเดอคนดูอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เรียนไปทำไมเรียนไอ้โง่เปล่าอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีแบบเริ่มไม่น่ารักอ่ะเริ่มเออคนก็บอกใจเย็นๆอะไรเงี้ยนี่อย่าไปด่าคนอื่นแล้วที่สำคัญมีอะไรให้ด่าตัวเองเข้าไว้อะไรเงี้ย
เออเออเออ เออเออเออ
มึงจะเห็นว่างานกูจะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ
เออเออ
ตอนกูออกใหม่ๆใช่ไหมออกจากงูมาเกมฮอตเพลงฮิตตอนนั้นกูก็จะแบบผมสีใส่แว่นดำ
อืมอืม เออเออ
ต่อเล็บใส่กางเกงขาม้าใส่แจ็คเก็ตลายงูเป็น fur แบบแต่งตัวแบบเหมือนเป็นพังเป็นแบบแต่งตัวแรงๆอ่ะ ไอ้เหี้ยคือลุกจัดจ้านมากเปลือกแบบจัดจ้านไว้ก่อนเพื่อเรียกร้องความสนใจก่อน
อืมอืม
แล้วก็งานก็คงจะไม่พ้นของการตลกจิกกัด แล้วก็คอนเทนต์ที่ได้ก็บันเทิงล้วนเกมโชว์เป็นหลัก
อืม
อะไรนู่นนี่ไปไปทอนอีเวนต์ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นยุคใส่สูท
เออ
โตขึ้นอ่าเลิกทำผมสีแล้วแล้วก็มาเลิกใส่แว่นนู่นนี่เอาจริงเชื่อไหมเวลาไปดูงานเก่าๆของตัวเองอะ
อ่า เขินไหม
ไอ้เชี่ยนี่แม่งเห็นหน้าอึดอัดชิบหายเลย
เออเออเออ
กูไม่เห็นตามึงเลยแล้วเคยตอนทุกวันนี้ไทยทำเทคมีเอานะใส่แว่นดำนะใส่ได้ครึ่งเทปต้องเอาออกมองเฮียอะไรไม่เห็นเลย มองเฮียอะไรไม่เห็นเลย
มันสังขารนะเออเออเออ
มองอะไรไม่เห็นเลยมืดตึ๊บไปหมดโอ้โหไม่รู้สึกอึดอัดมากนึกออกไหม
เออ
คือทุกวันเนี้ยอยากไปทำเลสิกเหมือนกันนะเพราะว่าไม่อยากใส่แว่นแล้วแต่ว่ากลัวคนกลัวหน้าไม่มีอะไรก็เลยแบบว่าอ่ะทุกวันนี้ก็ใส่แว่น
เออเออ เออ
สายตาก็ทั้งยาวทั้งสั้นเพราะเมื่อก่อนสายตาไม่ได้ไม่ไม่ยาวไม่สั้นเลยเลยใส่แว่นแก้ตีไปงั้นเองแล้วก็พอโตเป็นคนอายุห้าสิบกว่าแล้วเรื่องราวที่แบบที่หนึ่งไม่อยากตลกแล้ว
อืมอืม อืม
เพราะมึงรู้ดีว่ากูไม่ได้เป็นคนตลกแต่กูพยายาม
อืมอืม
หาหนทาง ที่ว่าอย่างไรถึงจะตลกถูกไหม
เออ
ทางก้าวร้าวทาง aggressive ก็เป็นวิธีแรกที่กูใช้อ่านู่นนี่นู่นนี่ก็เลยแบบอ่ะพอมาทำคอนเทนต์ออนไลน์เฮียมีคนตลกกว่านี้เยอะ ก็มาดีครับเนี่ยโหเฮียเรียกว่าตลกไปเลยคือเราไม่ตลกขนาดนั้นไม่ต้องทำงานตลกแล้วก็พยายามหาช่องว่างหรือทำในสิ่งที่คนไม่ทำสุดท้ายก็กลายเป็นอะไรบางอย่าง
เออ เออ
กูก็คงเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงวัยแล้วนะก็หวังว่าถึงตรงนั้นก็ยังคงจะมีใครที่
อ่าอ่า
ที่ยังติดตามเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นแฟนดั้งเดิมที่ดูเรามาแต่ไหนแต่ไรหรือแฟนใหม่ คนชอบพูดว่าวงการบันเทิงอยู่ไม่ได้นาน
อืมอืม
กูก็แย้งตลอดเลยกูก็มีความรู้สึกว่าอยู่อย่างไรต่างหาก
อืมอืม